นี่ก็คือคานบ้านดินที่ทำมาจากอิฐบล็อก เพื่อที่ผมจะใช้ในการก่อผนังบ้านดินของผม โดยงบประมาณทั้งหมดที่ผมใช้ในการทำนั้นไม่เกิน 1,000 บาท และในวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำคานบ้านดินในแบบฉบับของผมกันเลยนะครับ โดยสิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือหาบริเวณที่เหมาะที่สุดแก่การทำบ้านของผม โดยที่แรกผมว่าจะสร้างบริเวณเถียงนาเก่าของผมจะรื้อเถียงนาเก่าออกนะครับ แต่ว่าลืมคิดไปว่าถ้ารื้อออกแล้วฉันจะนอนไหนในระหว่างการสร้าง ก็เลยคิดว่าจะสร้างถัดมาจาก เถียงนาสักเล็กน้อยนะครับ และสิ่งต่อมาที่ต้องทำเลยก็คือการกำจัดหญ้าที่มันท่วมขึ้นสูงอยู่ตรงนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ Let's go yeah กว่าจะถ่ายทำได้แต่ละวิดีโอนั้นยากลำบากแสนเข็ญซะเหลือเกินนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นายดำ Channel ด้วยนะครับ และกว่าจะถางหญ้าออกได้ทั้งหมดนั้นเราใช้เวลาไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นจนลากยาวมาถึงวันนี้วันอาทิตย์ช่วงเช้า และวันนี้ยังไงเราก็ต้องทำคานบ้านดินให้เสร็จให้ได้เลย ตอนนี้เราก็ได้บริเวณที่เราจะทำคานบ้านดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปลนเอิดเติดดีซะเหลือเกิน และวัสดุที่ใช้นั้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นอิฐบล็อกตามที่ผมได้กล่าวไว้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กเส้นนะครับ2หุ่นทั้งหมด4เส้น แล้วก็ปูนที่ใช้สำหรับการก่อนะครับ ที่จริงผมซื้อปูนมาทั้งหมด2ถุงนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอาออกมาใช้นะ และต่อมาผมก็จะทำการวัดหาขนาดแล้วก็บริเวณคร่าวๆที่จะใช้สำหรับการทำคานบ้านดินของผมนะครับ โดยผมไม่ได้มีความรู้ทางด้านช่างก่อสร้างอะไรมากมายเลยนะครับ ก็ทำไปตามสัญชาตญาณและความน่าจะเป็นนะครับ โดยขนาดบ้านดินของผมนั้นจะอยู่ที่ความกว้างความยาวเท่ากับ3คูณ3เมตรนะครับ และผมใช้ไม้ไผ่กับเชือกฟางนะครับ มัดทั้ง4มุมแล้วขึงเป็นขนาดคร่าวๆเท่ากับ3คูณ3เมตรนั่นเองครับ เมื่อผมได้ตำแหน่งที่ผมจะทำคานบ้านดินแล้ว แล้วก็ได้ทำการขึงเชือกตีผังเพื่อที่จะเป็นแนวการก่อผนังแบบคร่าวๆไว้แล้ว ผมก็จะขนอิฐบล็อกดินมาไว้บริเวณใกล้ๆที่ผมจะสามารถทำงานได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นนะครับ และวัสดุทั้งหมดที่ผมใช้ก็จะมีอิฐบล็อกทั้งหมด 70 ก้อน แล้วก็ปูนสำหรับก่ออิฐบล็อกอีก 2 ถุง แล้วก็เหล็ก 2 หุนอีก 4 เส้นนะครับ เหล็ก 2 หุนนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้จำนวนเท่าไหร่ ผมก็เลยซื้อมาเผื่อไว้นะครับ และราคานั้นผมก็จะเขียนแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอของผม โดยราคาทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละพื้นที่นะครับ ราคาไม่เท่ากัน แต่ว่าผมซื้อทั้งหมดนี้มาก็ราคาไม่เกิน 1,000 บาทครับผม ส่วนทรายที่ใช้สำหรับผสมปูนนั้นผมก็ใช้ทรายที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเป็นทรายเม็ดเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ทรายก่อสร้าง แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าใช้ทรายก่อสร้างที่ซื้อมานั้นมันก็จะดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่างบเรามีจำกัดเลยต้องใช้ทรายแบบนี้แทนนั่นเองครับ ต่อมาผมก็จะผสมปูนตามอัตราส่วนที่ระบุไว้อยู่ที่หลังของถุงปูนเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีความรู้ทางด้านงานวัสดุก่อสร้างเท่าไหร่ก็เขามีแนะนำบอกอยู่ที่ด้านหลังของถุงปูนนะครับ ผมก็จะทำตาม โดยผมจะผสมปูนให้มีความเหลวค่อนข้างมาก เพื่อที่จะใช้สำหรับ การเทปิดช่องว่างระหว่างอิฐบล็อกที่เราจะนำมาก่อเป็นคานบ้านดินของเรานั่นเองครับส่วนเหตุผลที่ผมทำการเทปูนปิดช่องว่างระหว่างอิฐบล็อกนั้นก็เพื่อให้อิฐบล็อกมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะคานบ้านนั้นจะเป็นตัวรับน้ำหนักทั้งหมดของตัวบ้านตั้งแต่ผนังจนไปถึงโครงหลังคาเลยทีเดียว ผมก็จะค่อยๆตักเนื้อปูนที่เราผสมเทลงไปในช่องว่างของอิฐบล็อก ซึ่งอิฐบล็อกที่ผมใช้ในการทำคานบ้านดินนั้นก็จะอยู่ที่ 56 ก้อนนะครับ แต่ว่าผมซื้อเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้ 70 ก้อนครับ ในกรณีที่มันอาจจะไม่พอ และระหว่างการรอเนื้อปูนแห้งผมก็จะทำการตัดเหล็กเส้นที่ผมซื้อมาขนาดเท่ากับ 2 หุนนะครับ ผมจะตัดความยาวเท่ากับ 50 เซนติเมตร เพื่อที่ผมจะตอกยึดระหว่างอิฐบล็อกแล้วก็ดินนะครับ เป็นคล้ายๆกับสมอบก โดยจำนวนที่ผมจะตัดนั้นจะเท่ากับ 20 ท่อนนะครับ ที่ผมจะตัดทั้งหมดความยาว 50 เซนติเมตรครับ ส่วนการตัดนั้นผมก็จะตัดด้านหนึ่งให้มันเป็นปลายแหลมนะครับ เพื่อที่ผมจะใช้สำหรับการตอกลงดินได้ง่าย แล้วก็อีกหนึ่งด้านผมก็จะตัดเป็นแนวตรงแบบนี้เพื่อใช้สำหรับการตอก และต่อมาผมก็จะทำการดัดเหล็กให้เป็นตัว L โดยด้านที่เราจะดัดนั้นก็จะเป็นด้านที่เราตัดในเส้นแนวตรง โดยวัดจากปลายของเหล็กนั้นเข้ามา 10 เซนติเมตร แล้วก็ค่อยๆใช้ค้อนเคาะดัดให้เหล็กมีความโค้งงอ ดัดแบบนี้ให้ครบ 20 ตัวที่เราตัดเลยนะครับ เมื่อดัดออกมาทั้งหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย ตอนนี้ปูนที่ผมได้เทปิดช่องว่างของอิฐบล็อกนั้นก็ได้แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมสำหรับการก่อคานบ้านดินของเราแล้วนั่นเองครับ เมื่ออิฐบล็อกของเราพร้อมแล้วนั้น ผมก็ได้ทำการผสมเนื้อปูนไว้ ก็จะมีความเหนืดๆข้นๆ ส่วนอัตราส่วนนั้นผมก็ใช้ที่หลังกระสอบปูนที่เขาแนะนำเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญที่สุดแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนการก่อคานบ้านดินของเรา โดยผมก็จะใช้จอบตัดแต่งหน้าดินให้มีความเรียบ แล้วก็ยกอิฐบล็อกมาวางดูนะครับ ให้มุมของอิฐบล็อกนั้นพอดีกับ ผังที่เราได้ตีไว้แบบคร่าวๆผมก็ไม่ใช่ช่างมืออาชีพเท่าไหร่นะครับก็ใช้ภูมิปัญญาความรู้ทั้งหมดที่มีในตัวสำหรับการทำคานบ้านดินในครั้งนี้ครับส่วนการวัดความเอียงของอิฐบล็อกนั้นผมก็จะใช้ระดับน้ำวางบนอิฐบล็อกนะครับถ้าหากยังไม่ได้ตรงไหนสูงตรงไหนต่ำแล้วก็ใช้จอบตัดแต่งหน้าดินให้มีความเที่ยงตรงเท่าๆกันแล้วก็ยกอิฐบล็อกมาวางแล้วก็ใช้ระดับน้ำวัดใหม่อีกรอบจนกว่าว่า ระดับน้ำจะมีความเที่ยงตรงนั่นเองครับและต่อมาผมก็จะทำการนำเหล็กที่เราตัดแล้วก็ดัดไว้เป็นรูปตัว L มาตอกยึดระหว่างดินกับอิฐบล็อกไว้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะช่วยให้ตัวคานบ้านดินนั้นป้องกันการทรุดตัวได้ดีกว่าแบบที่ไม่ใส่เหล็กนั่นเองครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเมื่อตอก เหล็กลงไปแล้วก็ยึดกับตัวอิฐบล็อก และเราก็ทำแบบเดิมกับก้อนต่อไปนะครับก็คือใช้จอบตัดแต่งหน้าดินให้ได้ ระดับน้ำระหว่าง2ก้อนเลยนะครับวางระดับน้ำให้ก้อนต่อไปให้มีความเที่ยงตรงนะครับแล้วก็ระหว่างก้อนที่1กับก้อนที่2นะครับ ก็ขยับให้ตรงกับแนวผังที่เราได้ขึงไว้แล้วก็ใช้ปูนก่อได้เลยครับ เราก็ทำการก่อตัวคานบ้านดินของเราให้ครบ1รอบนะครับก็จะได้ขนาดเท่ากับ3คูณ3เมตรนั่นเองครับในระหว่างที่เราก่อไปนั้นเราก็จะใช้เหล็กที่เราดัดมาตอกลงไประหว่างก้อนอิฐบล็อกนะครับเพื่อช่วยให้ตัวคานบ้านดินของเรานั้นยึดเกาะกับดินเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้บ้านดินของเรานั้นเกิดการทรุดตัวได้นั่นเองครับ เมื่อทำการก่อเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคานบ้านดินจากอิฐบล็อกแต่ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คือด้วยความที่เราไม่ใช่ช่างมืออาชีพทำให้ผมก่ออิฐบล็อกดินจนครบ1รอบแล้วปรากฏว่าอิฐบล็อกนั้นมันไม่ประกบกันแบบสนิทนะครับมันก็คือความผิดพลาด ของช่างจำเป็นของเรา แต่ยังไงก็ช่างงานมันก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับถึงแม้เราจะก่ออิฐบล็อกเบี้ยวๆก็ตามและต่อมาผมก็จะทำการก่ออิฐบล็อกเป็นชั้นที่2นะครับให้อิฐบล็อกประกบกันแบบสลับวางกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงเหมือนกันนะครับแล้วก็จะใช้ระดับน้ำตรวจสอบอีกครั้งนะครับว่ามีความเที่ยงตรงหรือไม่แต่ว่าชั้นที่2นี้มันก็จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า เรา ก่ออิฐบล็อกดินชั้นแรกไปนั้นเราได้ทำการ ถ่ายระดับไปที่เรียบร้อยแล้วทำให้การก่อชั้นที่2นั้นมันมีความง่ายกว่าชั้นแรกนั่นเองครับ เหมือนเดิมเลยครับ ผมก็จะทำการก่อแบบนี้ไปเรื่อยๆ พร้อมกับการวัดระดับน้ำระหว่างก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ตัวคานบ้านดินของเรานั้นมีความเที่ยงตรง วิธีที่ผมใช้นี้มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องมากนักนะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามทำมันให้ออกมาให้ดีที่สุดตามที่อุปกรณ์ทั้งหมดของผมที่มีนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมมีวิธีการก่ออิฐบล็อกให้มันเที่ยงตรง หรือว่ามีวิธีการทำคานบ้านดินอย่างไงด้วยงบประหยัดก็สามารถแนะนำกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และในที่สุดผมก็ได้ทำการก่อคานบ้านดินจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เล่นสมืดค่ำอีกเช่นเคย โดยการทำคานบ้านแบบนี้หรือว่าคานบ้านดินแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ทำในบริเวณที่พื้นมีความแข็งหรือว่าเป็นพื้นที่ไม่ได้ถมใหม่ครับ เป็นพื้นดินเก่า ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าการทำคานบ้านดินจากอิฐบล็อกนี้มันจะรับน้ำหนักได้จริงไหม ถ้าเป็นบ้านดินหลังเล็กๆ เช่น3x3 เมตรแบบผมนี้ก็รับน้ำหนักได้แน่นอนครับ เพราะว่าบ้านดินที่ผมเคยสร้างหลังเก่านั้นก็ใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกันครับ ก็คือใช้อิฐบล็อกก่อขึ้นมาเลย และตัวบ้านของผมนั้นก็ไม่ได้มีการทรุดแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าปัญหาบ้านดินของผมหลังแรกนั้นก็คือน้ำท่วมครับ อยู่ไม่ได้ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มสร้างบ้านดินแบบผม กับการทำคานบ้านดินจากอิฐบล็อก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ช่องนายดำ Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามช่องนายดำ Channel มีทั้งหมด 420 คนนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscribe เร็วๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ